ให้ดูรวงข้าวกันจ่าๆเลยครับพี่น้องครับเรามาดูกันครับว่าผลงานสามเกลอเป็นอย่างไรครับนี่ครับดูรวงข้าวกันจ่าๆเลยครับหอมปทุมนะครับ โชว์รวงเต็มที่เลยครับโอ้โหน้ำหนักดีเม็ดเต่งครับเม็ดใส เห็นไหมครับเริ่มตั้งแต่หมักด้วยเทนเดอร์นะครับสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับเพื่อกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง เม็ดหญ้าเมล็ด วัชพืชทุกชนิดนะครับหญ้าแห้วหมูหญ้ากกหญ้าอะไรสารพัดหญ้านะครับที่เป็นวัชพืชเราก็หมักด้วยเทนเดอร์นะครับ ทำให้เมล็ดข้าวดีดเม็ดหญ้าฝ่อไปเลยนะครับย่อยสลายตายไปเลยดูครับเม็ดข้าวโอ้โหรวงข้าวจะจะเลยครับ ดูกันใกล้ๆเลยครับโอ้โหดูรวงข้าวครับนี่ครับ รวงข้าวหอมปทุมครับโอ้โหนะครับดูครับ นี่ห้อยระยะเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าทุ่งรวงทองนะครับใกล้จะเกี่ยวแล้วครับนี่ครับ ยังไม่ครบ120วันนะครับ เพิ่งจะได้90กว่าวันโอ้โหดูครับพี่น้องครับ เต็มท้องทุ่งเหลืองอลามนะครับนี่เขาเรียกว่าทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับ ขั้นตอนที่1ก็คือใช้เทนเดอร์หมักนะครับ ย่อยสลายฟางข้าวก่อนนะครับก็จะได้ฟางข้าวนะครับเป็นปุ๋ยอย่างดีตามธรรมชาตินะครับมี NPK และมีแร่ธาตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่เราหมักเทนเดอร์นะครับก็จะได้แร่ธาตุอาหารนะครับทำให้ข้าวเจริญงอกงามดูรวงข้าวสิครับโอ้โหห้อยระยะเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับเขาเรียกว่าทุ่งรวงทองครับ รวงใหญ่รวงยาวเม็ดเต่งครับพี่น้องครับอย่างนี้ไล่ละตันขึ้นแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับขั้นตอนที่1ผ่านไปหมักเทนเดอร์นะครับ หลังจากนั้นมา10วันนะครับเราก็ ทำเทือกชักร่องหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวได้ประมาณอายุนะครับ20วันนะครับ15-20วันเราก็หว่านด้วยใบหยกครับแร่ภูเขาไฟใบหยกนะเพิ่มแร่ธาตุอาหารในดินนะครับทำให้ข้าวเติบโต แข็งแรงอย่างนี้ครับเหมือนทุ่งรวงทองอย่างนี้นะครับเพราะว่าข้าวอุดมสมบูรณ์มาก ไม่มีล้มสักต้นเลยครับพี่น้องโอ้โหรวงข้าวครับดูครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นฉีดพ่นกิ่งทองครับพี่น้องครับ ฉีดพ่นกิ่งทองทำให้ข้าวเหลืองอลามอย่างนี้เลยครับเร่งเต่งเร่งตึงนะครับ แร่ธาตุอาหารจากกิ่งทองก็จะไปช่วยทำให้เม็ดข้าวเต่งข้าวตึง รวงข้าวสวยอย่างนี้นะครับโอ้โหนี่คือสุดยอดครับผลงานกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับ